สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมานะครับรับชมนะครับสายพ่นยานะครับสายพ่นยามีมากมายหลายแบบให้เลือกนะเป็นร้อยยี่ห้อในท้องตลาดณตอนนี้นะครับแต่มีสายแบบไหนบ้างนะครับที่ทุกคนนะครับมั่นใจได้ว่าทนจริงๆนะครับคุ้มจริงๆนะครับแล้วความหนาสเปค5ชั้นจริงๆนะครับแล้ว5ชั้นแบบไหนนะครับที่ทนแรงดันสูงๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมนะครับ การอัดแรงดันนะครับผมจะเร่งเครื่องให้หมดนะครับเร่งให้สุดนะครับเร่งให้สุดนะครับเดิน2เส้นโดยมีสาย2แบบนะครับแบบแรกจะเป็น5ชั้นนะครับ5ชั้นเต็มนะครับ5ชั้น Made in Japan นะครับแล้วก็5ชั้นตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับโดยการใช้ปืนแรงดันสูงความยาว 1.2 เมตรนะครับหรือ1เมตร20นะครับแล้วเราจะใช้แรงดันสูงสุดนะครับอัดแล้วก็ปั่นนะครับแล้วเราจะเลาะสายขึ้นมาทีละชั้นนะครับเลาะสายทีละชั้นนะครับแล้วก็ ปรับแรงดันนะครับปรับไปที่ฝอยนะครับเพื่อให้มันเกิดแรงดันในสายเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อให้เกิดแรงดันในสายเยอะๆนะครับ แล้วก็ พอเกิดแรงดันเยอะๆนะครับเราจะเลาะสายโดยใช้นะครับโดยใช้อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แรงดันอยู่ที่50 70นะครับหรือหมดแม็กไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ทนแรงดันนะครับ350 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ แล้วก็สายทั่วไปนะครับสายทั่วไปอีกชุดหนึ่งนะครับ5ชั้นเหมือนกันนะครับ เราจะมา test กันระหว่าง เหลืองคาดเทาแล้วก็สีฟ้านะครับโดยใช้มีดคัตเตอร์นะครับเลาะ ไปที ละชั้นนะครับเราจะมาดูกันว่าแรงดันสูงสุดมันจะทนได้ เหลือกี่ชั้นนะครับกับแรงดันสูงสุดทั้งหมดนะครับเหลือกี่ชั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ350 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรดูความหนานะครับดูนะครับ ดูนะครับเห็นยังครับ ดูนะครับ5ชั้นเต็มนะครับ5ชั้นเต็มเดี๋ยวมาดูว่าเจอแรงดันหนักๆมันจะไหวหรือเปล่านะครับ ดูกันนะครับไปรับชมพร้อมๆกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสตาร์ทเครื่องนะครับขอหยิบมีดคัตเตอร์ก่อนครับ เริ่มสตาร์ทเครื่องปล่อยน้ำเลยครับปล่อยน้ำหมด2เส้นนะครับไปดูกัน ดูดหรือยังนะครับตัวนี้เป็นรุ่นหกหุ่นไม่ใช้จระบีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีลูกเล่นคือเล่นหม้อลมมาด้วยนะครับ น้ำเริ่มมาเดี๋ยวเราไปดูปลายสายกันนะครับ ตัวนี้ใช้สายทั้งหมดนะครับ9 เมตรนะครับ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวให้นายช่างเราปรับแรงดันแล้วก็ปรับเร่งเครื่องสุดนะครับมาแล้วครับมาแล้ว ดูครับดูระยะนะครับโอ้โหนี่2สายนะ มันสุดมากนะครับ ตอนนี้สายมี กระดิกอยู่นะครับมีกระดิกอยู่นะครับมีตัว5ชั้น Made in Japan ตัวนี้กระดิกนะครับเหลืองคาดเทานะครับแต่ตัวสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินไม่วิ่งนะครับไม่กระดิกนะครับโอ้แรงมากฝากเอาเยอะมากเลยเอาดูความแรงก่อน อันนี้2เส้นนะโอ้ แล้วถ้าเส้นเดียวมันจะระเบิดหรือเปล่าครับดู สุดยอดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลาะกันนะครับโดยใช้มีดคัตเตอร์นะครับแล้วก็ก่อนที่จะเราเลาะสายออกทีละชั้นนะครับเราจะ เริ่มทำการปิดนะครับ ปิด ให้มันปรับเป็นฝอยนะครับ ด้ามปืนด้ามเบิร์นนะครับก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินเดี๋ยวเราจะปรับฝอยแล้วนะครับ ดูครับพอเราปรับฝอยมันจะเกิดแรงดันภายในสายระหว่างสายกับเครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องก็ผลิตน้ำนะครับแล้วก็สายก็โดนปลายปืนปิดครับเอาดู เราจะทรมานทั้งเครื่องทั้งสายนะครับดูนะครับ ด้านล่างก็ไม่เห็นแล้วครับเครื่องกระตุกครับ เครื่องกระตุกอ๋อน้ำ ไหลไม่ทันครับต้องถอยแรงดันก่อนนะครับ นี่ครับเอ้าดูผมยังไม่ทำอะไรนะครับดูแค่โดนกับเสานะครับอ้าวดูนะครับนี่ครับโอ้ เรื่องจริงไม่ใช่โกหกนะครับอันนี้แค่ผมมัดไว้กับเสาผมไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้เอาดูนะครับดูซูมไปใกล้ๆครับนี่ ครับ เพื่อนๆเห็นหรือยังครับ เรียบร้อยครับไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำคัตเตอร์เลยเดี๋ยวไปดูเครื่องก่อนมีปัญหาครับ น้ำไหลไม่ทันนะครับสายแตกแล้วเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ แล้วก็กลับมาแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มันต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้นะครับต้องอย่างนี้นะครับ ของแท้มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ยังไม่ทำอะไรเลยครับแค่ปรับฝอยนะครับเอาดู เดี๋ยวผมเพื่อนๆหาผมโกหกครับไอ้มุมเนี้ยผมเอาคัตเตอร์ล็อกเข้าไปไม่ได้นะมันอยู่โอ้ มันโดนเสานิดเดียวเองครับแตกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวนี้ให้มันแหลมเอา เปิดให้มันแหลมแล้วก็เราจะมาเล่นตัวล่างครับทำไมวะ มันมีน่าจะมีขยะนะครับอุดแต่ความแรงแรงมากนะครับ เดี๋ยวนะ ผมว่าน่าจะปืนมีปัญหา อ๋อมันมีขยะตันอยู่ที่ปลายสายเดี๋ยวแป๊บนะครับ ปิดก๊อกตัวสีเทาหน่อยครับตัวนี้ก่อน แล้วปิดก่อนนะครับ น่าจะมีขยะอุดอยู่ที่ปลายสายนะครับ ผมว่าแล้วนะครับ ของดีไม่มีในโลกจริงๆครับ ถ้าภาพลวงตามีเยอะ แล้วก็เรื่องจริงก็ไม่มีในโลกมีแต่เรื่องโกหกทั้งนั้น ไปดูกัน เปิดก๊อกสีเปิดก๊อกนะครับวาล์วครับตัวสีเทาครับเอาเดี๋ยวเร่งแรงดันสุดทำไมปืนมันเป็นอย่างนี้ เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อยครับ เดี๋ยวเอาปรับฝอยตัวนี้เหมือนเดิมดีกว่านะครับเพื่อให้แรงดันมันกลับมาที่ตัวด้านล่างนะครับ ทำไมมันแรงจัง นี่ครับดูครับ นี่5ชั้นเหมือนกันนะ เอาได้แล้วเอาผมจะปรับฝอยนะ แล้วผมจะเริ่มเลาะดูที่มันจะแตกหรือไม่แตกครับ มันวิ่งทำไม เรามาดูพร้อมๆกัน อันนี้ชั้นแรกนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับชั้นแรกไปแล้วนะครับ ไอ้สีฟ้านี่มันมีปัญหาจังมันเลอะหมดแล้ว เอาเดี๋ยวชั้นที่2เดี๋ยวผมจะผ่านด้ายไป อันนี้คือการสมมุตินะครับทดสอบให้เพื่อนได้เห็นถึงข้อแตกต่างนะครับเพราะว่าเอาได้นะครับผมจะเอาด้ายออกให้หมดนะครับเลาะมันจะแตกใส่หน้าไหม ดูครับดูดู ดูดู อันนี้ด้ายไปแล้วนะครับ แรงดันเดี๋ยวไปดูแรงดันกันเท่าไหร่ โอ้เสียวจัง เดี๋ยวนะ นี่ก็โคตรคมเลย เวลาเท่าไหร่แล้ว6นะ6อันนี้คือชั้นที่2เอาเดี๋ยวไปดูแรงดันก่อน โอ้แรงดันเกลี้ยงครับแรงดันหมดเกลี้ยงเลยครับ เอานี้ดีกว่าเราปิดก๊อกสีฟ้าดีกว่า ปิดก๊อกสีฟ้าไม่รู้เครื่องกระตุกน้ำไหลไม่ทันครับ ปิดก๊อกสีฟ้า ทำไมมันยังไหล คือน้ำมันยังไหลไม่ทัน มันน่าจะดูดน้ำไม่ทันเครื่องมันปั๊มแรงเกินอ่ะ ก็ปรับฝอยเหมือนเดิมแล้วก็ไปดูชั้นที่2แล้วนะครับ ชั้นที่3อุ้ยจะแตกไหมเนี่ย คือ เอาดู เอาดู ดูกันให้เต็มๆครับเพื่อนๆบวมนะครับเริ่มบวมแล้วครับ เอาแล้วก็ ตอนนี้ผมปรับฝอยนะครับพอปรับฝอยแรงดันมันจะมากองที่สายนะครับเพราะว่าเครื่องมันผลิตน้ำเข้ามาแล้วก็มันมาชนที่ปืนปืนก็ปล่อยออกไม่เต็มที่นะครับพอปืนปล่อยออกไม่เต็มที่ ผมรำคาญนี้ตัดดีกว่าเนี่ย ตัดให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าผมไม่ได้เลาะนะเมื่อกี้ดู สีน้ำมันทำไมมันแรงอยู่เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้ชั้นที่3นะครับ ดูให้มันระเบิดไปเลยอุ้ย อุ้ย เอาดูเอาดูเอาแค่นั้นพอเห็นแล้วยังครับเริ่มบวมแล้วครับเริ่มบวมแล้ว แต่ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ครับยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นเส้นนี้ไม่ต้องพูดถึงอ่ะดู อ่ะ ดู โอ้ พุ่งเลยครับ <laughs> ดูเมื่อกี้แรงดันก็เยอะแต่มันโดนเสามันก็ยังพุ่งแล้วอันนี้ ปาดแก้ทีเดียวนะครับเนี่ยครับมันจะสิ้นเปลืองงบมาในการย้ำสายนะครับดูครับแค่ปาดแค่ทีเดียวนะครับทะลุไปเลยนะครับแต่ในส่วนของ5ชั้นตัวเหลืองค่าเตาตัวนี้ยังอยู่สบายๆนะครับ โอเคนะครับเป็นคลิปนะครับสาระดีๆให้เพื่อนๆได้คิดแล้วก็ตัดสินใจก่อนเลือกซื้อนะครับเครื่องมือทุกๆอย่างนะครับสนใจติดต่อป.เกษตรรุ่งเรืองครับ 0916439355 ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ